ึกถึงนายผีครูศรีพลรจันทร์นะครับด้วยบทเพลงลุงไฟแล้วกันนะครับนายผีครูศรีพลรจันทร์นบกลุ่มถิ่นพิดิตแม่เพียงเศษกระดูกเป็นดวงวิญญาณนะ มีวันชางางเด็กน้อยนักเรียนน้อยเคยเนกํางตอเิมาต่างทคุณเห็นคุนนางโลมนาปิดกันความแตกต่างสุดจะทางทองไทยจะไปเดินสังเสิความลำบา you're sorry <laughs> แต่ที่นาเาลุ่ไฟไม่คิดทอยส่งเนื้อรับลูกน้อยประมองแม่สู้ท่าไฟจนตัวตายไม่เท่าแกเมื่อท่าเธอท่านผู้นี้มีแต่ไฟหากท่าเธอท่านผู้นี้ That ท่านผู้ชมนะครับผมอยู่ถนนเส้นรังสิตปทุมธานีนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันจะไปทางไหนนะคือวันนี้จะมาตลาดเดอะมิวนะครับบางคนถามเส้นทางว่ามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงเ,เส้นรังสิตปทุมธานีนะตรงนี้นะครับแล้วก็เดินผมมารถเมย์นะครับส่วนมากในการทําคลิปผมคือมารถเมย์นะแล้วก็ขอสมกอ,อะไรพวกนี้นะครับนะ วันนี้แนะนําเส้นทางเดิดหนึงนะเดินลงรถเมย์ตรงตลาดาลังสิทธ์นะผมก็เดินมาตรงนี้นะครับมันอยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวมันจะมีาทางข้ามข้ามแยกนะไปฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นนะตลาดมันจะอยู่มุมนี้นะครับเดี๋ยววันนี้มาตลาดเดอะมิวสนะครับผมไม่ได้มาอัปเดตนานแล้วนะ มันมีรถเมย์เข้ามาด้วยนะครับตรงนั้นนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับนั่นนะครับคือมันจะเขียนว่าสถานีลังสิตนะครับรถรถไฟนะสถานีสถานีรถไฟรังสิตนะอยู่ตรงนี้รังสิตปทุมธานี31นะครับถ้าท่านใดมาไม่ถูกนะครับรถเมย์สาย39เก้ขมานะน,น,าานะครับตลาดรังสิตตลาดเดอมิวนะครับ รถชนตดเนี่ยครับผมให้ดูนิดนึงรังสิตประทุมธานีสามสิบเอ็ดนะครับก็ตลาดนี้เป็นตลาดนัดมือสองนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีหลายวันหรือเปล่านะแต่ผมมาวันอาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์มีแน่นอนแต่วันอื่นนะไม่แน่ใจนะครับเราก็มาเดินดูกันว่าของเก่าหรือขยะไฮโซนะ ของที่เขาเหลือใช้นะเอามาขายของเก่าที่มันหายากของเก่าสะสมนะคะบ,บางอย่างก็เป็นของใช้ตัวเองนะฮะมาขายนะครับเสื้อผ้ามือสองเยอะเลยขออภัยเหนื่อยนะครับเดี๋ยวให้ดูไปด้วยกันนะครับวันนี้ผมจะถ่ายจากด้านหน้าไปเลยนะครับคือแล้วสวัสดีครับคือแล้วต้องเดินจากฝั่งโน้นนะครับ <c oughs> เสือพักมือสองเดี๋ยวลืมดูนะครับพดคัญญโสดนะนี่ครับบางคนเราบอกขโมยมานะแต่จริงแล้วไม่ใช่หรอกครับเป็นของเขาของที่เขาไม่ใช้แล้วนะครับนี่ครับรองเท้ามือแปดมือก้านะครับนี่มาลืมมาคนกันไม่รู้คู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็เคยมารีวิวไปแล้วนะครับเครื่องเสียงอะไรต่างๆนะครับผมอ๋อสวัสดีครับ <c oughs> พคดคนยโสนะครับมามาวันไหนมั้งครับพ่อค้าอ๋อมาเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์าาขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับอ๋ออันนี้อันนี้ปล่อยเท่าไหร่อ่ะ นี่พันเก้านะครับ 1, พันเก้าพันตัวนี้ปล่อยอยู่พันเก้ามัน 9, 9. อันนี้ขายตามสภาพใช่ไหมอ๋อขายตามสภาพนะครับเขาเรียกเครื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นวิทยุสมัยเก่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำพ่อค้าคบ,บอกเบอร์โทรหน่อยเผื่เอเผื่อมีลูกค้าสนใจเบอร์อรโทรศูนหสองเดี๋ยวครับแปดหนึง่ง <6. S 1> 0 6ศูนย์หกสองแปดสามหนึ่งสามสามสองสองครับ อดคนยโสนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับครับผมรับชมได้ทาง YouTube นะครับอันนี้ก็เป็นตลาดมุงสองนะครับตลาดของเก่านะครับสนใจก็ติดต่อพ่อค้าตามเบอร์โทรนะครับเพราะว่าบางร้านผมก็ไม่ได้ถามเบอร์โทนะ,อะโอ้นี่มีรถเด้อโอ้รู้สึกว่าจะมีรถเขาเรียกอะไรโอ้โหนี่เรียกรถเคนรถเคน รถคนย์โสนะครับนะครับของเก่ามันก็บางอย่างมันก็เป็นของที่เราอาจจะลืมไปแล้วนะครับของเก<อ>่า<อ>ก็คือของที่บางอย่างมันเป็นของที่แบบเก็บมานานหรือว่าสมัยก่อนเคยมีคนใช้นะครับแล้วเขาก็เอามาขายเป็นของเก่านะบางอย่างก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นนะครับ ของเก่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีราคานะครับของเก่าบางอย่างก็เป็นของเก่าเก็บนะครับนี่ยจากพวกนี้มันก็ทุกอย่างยี่สิบนะครับนี่ยี่สิบบาทนะคือมันจะเรียกว่ามันคือจะเอาไปทําอะไรผมก็ไม่เข้าใจนะบางอย่างมันก็เหมือนของที่เขาทิ้งเลยนะครับนี่ก็แล้วแต่ความชอบของบกส่วนบุคคลนะครับพวกพระเครื่องนะครับที่นี่พระเครื่องก็เยอะนะ ของเล่นสะสมนะครับเครื่องเสียงเก่าเครื่องเสียงมือสอเครื่องพิมพ์ดิจตก็มีนะนะครับตลาดเดอะมิวนี้เป็นตลาดใหญ่นะคือทะลุไปด้านหลังนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะอยู่ไกลในส่วนอื่นนะครับก็คืออาจจะเป็นอตอบโจทย์ทางคนที่อยู่ทางเขตปทุมธานีลังสิตเนี่ยครับ เหล่านี้นะครับนะก็สามารถมาเดินได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกกระติกน้ำร้อนนะครับผมคิดว่ามันยังใช้ได้อยู่นะเตารีดนะครับต้องมาเดินดูเองนะบางบางอย่างผมก็ไม่ได้ถามเบอร์โทรนะครับท่านผู้ชมนะครับคือบางบางอย่างก็ไม่ได้ถามถามถามรายการเขาถามราคาอะไรเงี้ยเหนื่อยผมเริ่มออกแล้วพี่น้องคืยประมาณบ่าย สามโมงสี่โมงนะครับแดดกำลังร้อนเลยตลับเทปเก่าหนังสือเก่านะครับเทปออเทปคัดเสร็จนะครับแผ<อ>่นละยี่สิบบาทนะบางคนถามหาตลับเทปนะครับมีเทปคัดเสร็จด้วย ก็มีมีแห่ด้วยเนี่ยแห่แห่ก sure> right ็มีขายนะพระเครื uh ่องนะที่นี่รู้สึกจะมีตลาดพระเครื่องเลยนะครับที่นี่นะเดี๋ยวด้านหลังเราค่อยเดินออมไปนะครับเดินด้านหน้าก่อนสวัสดีครับต้องทักทายพ่อค้าก่อนขอโทษนะครับของเก่าของ สะสมของขยะไฮโซนะโอ้ผมจะผ่านเพลงลิกกสิทธ์ไหม่นีน้อหนอแต่ไกลๆแล้วกันนะครับเสียงเขา